บอล เชิญยิ้มปล่อยภาพฮา ก็อปปี้ลุงพลอุ๊บวิริยะ คนดังเม้นเพียบ หนุ่มขอแจมเป็นหมอปลา ต้องบอกว่าเป็นภาพแชร์กันอย่างมากในโลกออนไลน์ครับเมื่อบอล เชิญยิ้มตลกชื่อดังโพสต์ภาพก็อปปี้อุ๊บวิริยะและลุงพลสองตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่และหนุ่ม กรรชัยดาราและพิธีกรชื่อดังนั่งถ่ายภาพร่วมกันในลักษณะรายการให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Facebook ของบอล เชิญยิ้ม อย่างไรก็ตามนะครับบุคคลในภาพนั้นเป็นอรชร เชิญยิ้มตลกชื่อดังที่แต่งตัวเลียนแบบเป็นอุ๊บวิริยะ ยาว ลูกหยีครับตลกรุ่นใหญ่แต่งตัวเลียนแบบลุงพลส่วนหนุ่มบอล เชิญยิ้มนั้นโพสต์ภาพแต่งตัวคล้ายหนุ่ม กรรชัย ทั้งนี้หลังบอล เชิญยิ้มโพสต์ภาพออกไปนั้นก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากรวมถึงคนดังในหลากหลายวงการทั้งวันอยู่บำรุงสสพรรคเพื่อไทย เบิ้ลปทุมราชเพชรสหรัฐนักร้องชื่อดัง ขณะเดียวกันนั้นครับก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งขอร่วมก็อปปี้เป็นหมอปลาด้วย เรียกว่าเป็นภาพสร้างเสียงฮาเสียงหัวเราะให้กันครับในช่วงโควิด -19 ที่กลับมาระลอกใหม่นี้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ